ครับสวัสดีครับนี่เจใช่ไหมครับวันนี้นำแสดงตรวจเช็คซ่อมพัดลม Hatari นะครับ น่าจะเป็น16หรือ14 นิ้วนะ มีปัญหาเสียบปลั๊กไม่หมุนนะครับก่อนหน้านี้ลูกค้าก็บอกใช้อยู่แล้วก็มันก็ไม่หมุน Hatari เดี๋ยวดูรุ่นกัน มันมองคล้ายๆกันนะ โอเค16 นิ้วนะครับ รุ่น HE-S 16M6 นะครับ เปิดไม่ติดนะครับตอนนี้เป็นสวิตช์ธรรมดา กดไปเปิดธรรมดานะครับ นี่นะ ตอนนี้ช่างแมวก็เตรียมมัลติสวิตช์มาให้มัลติมิเตอร์ครับเสีย ตั้งคูณ10เลยก็ได้นะครับไม่ต้องเสียบปลั๊กไฟ วัดโอห์มนะครับ อยากรู้ ขึ้นไม่ขึ้นนะวัดตรงปลั๊กก่อน ตรงนี้นะครับ
แม่ช่วยหน่อย
เสียบกับสายปลั๊กแล้วกดเบอร์ 1 2 3นะครับ ไม่ขึ้นสักเบอร์นะครับ โอเค แกะดูหัวมอเตอร์ครับ ด้านหลังวัดโอห์มดูก่อนมีโอห์มไหมนะครับ capa มีปัญหาจะดังอืดอืดครับ นี่ลูกค้าเคยเปลี่ยน capa เองแล้วนะครับ 1.8 ไมโคร 450 โวลต์นะครับ โอเคเราก็วัด สามารถวัดโอห์มตรงนี้ได้นะ นี่นะเราแกะเทปก่อน อาการนี้เจอมาเยอะแล้วครับ วัดโอห์มนะครับ ตรงนี้มีนะครับ ตีไว้ประมาณ 1K นะครับ 1K โอห์ม วัดระหว่างขด run กับสตาร์ทนะครับมีโอห์ม โอเคเดี๋ยวต้องไปดูตัวสวิตช์ด้านล่างนะครับมีโอห์มไหม หรือวัดไอ้นี่ก็ได้ เราก็ไม่มั่นใจนะว่าเส้นไหนเป็น run เป็นสตาร์ท ก็วัดเส้นหนึ่งมันต้องมีตรงมาจากสวิตช์นะครับตัวหนึ่ง ที่เป็น run มาเข้าสวิตช์โดยตรงนะครับ เดี๋ยวเช็คตรงนี้ก็ได้ วัดตรงปลั๊กปรากฏว่าเป็นเส้นนี้นะครับเส้นนี้ไม่ขึ้นนะครับ วัดครับ ตรงนี้ ไม่ได้เปิดสวิตช์ไม่มีขึ้น แต่ถ้าอีกเส้นหนึ่งเปิดสวิตช์นะครับ เส้นหนึ่งจะขึ้นนะครับ นี่นะกด เบอร์ใดเบอร์หนึ่งก็ได้นะครับจะมีขึ้นโอห์มอยู่ ตัวนี้อ่านได้500โอห์มครับ ชัวร์ๆเดี๋ยวแกะดูหัวมอเตอร์ดีกว่าฮะ กลัวจะ thermo ขาดหรือว่าสายไฟมีปัญหาแต่กลัวจะเป็น thermo มากกว่า โอเคครับตอนนี้แกะมาแล้วนะครับ ฝาครอบแล้ว ตัวนี้จะเป็นปิ้นอิเล็กทรอนิกส์ไอ้ปิ้น ไอ้นี่อยู่ก็จะวัดง่ายนะครับ ตัวนี้จะมีขา ของ thermo fuse อยู่นะตัวนี้ ต่อกับสายสีน้ำตาลกับขาวนี่นะ ตั้งคูณ10หรือคูณ1ก็ได้นะวัดดู โอเควัดจุดนี้ไม่ขึ้นนะครับ
ได้มา
ไม่ขึ้นน่าจะขาดนะครับ แล้ววัดสีขาวกับสีน้ำตาลเสีย จะเพิ่งเปิดเพลงนะลูก ถ่ายคลิปอยู่เดี๋ยวมันจะเจอลิขสิทธิ์ วัดขาวไม่ขึ้นนะครับสีน้ำตาลจะเป็นขดลวดนะ ครับ
Oh my god
โอเค
ถอดเอากูจะ
นี่ก็ตัว เทอร์โมฟิวน่าจะมีปัญหานะครับร้อนเกินนะครับ โอเคไปดูกัน ดูกล่องไหลก็มีฟิวเล็กนะครับก็ใช้ตัวนี้แทนนะ ช็อตขาดอย่างเดียว ตัวจิ๋ว โอเคครับนี่บักกี้ไปแล้วนะครับ ตัวนี้ก็คือเอาไว้แค่ วงจรช็อตให้เขาขาดนะครับ ความร้อนตัดออกไป พอดีในกล่องอะไรมีแค่นี้ นะครับต่อละ โอเคเราก็ มาวัดตรงปลั๊กอีกที เปิดสวิตช์เบอร์ไหนเบอร์หนึ่งก็ได้นะครับ ว่ามีโอห์มไหมนะครับ นี่นะครับมีโอห์มแล้วนะครับ
แล้วรีโมทอ่ะ
ตรงปลั๊กมีโอห์ม โอเค แล้วก็ เดี๋ยวต่อคาปาเข้ากลับนะฮะแล้วก็ลองปิดเปิดดูทีนะครับ โอเคครับนี่ก็พันผ้าเทปแล้วนะครับ เปิดพัดลม 2 3โอเคหมุนได้ปกตินะครับเดี๋ยวประกอบอีกทีหนึ่ง โอเคประกอบเสร็จแล้วนะครับ เปิดเบอร์1 2 3โอเคหมุนแรง โอเคครับ รอด มีอะไรไม่เตรียมมานะครับมีแค่นี้กล่องอะไร โอเคครับยังไงก็หวังว่าจะมีประโยชน์นะยังไงช่วยกดตามกด subscribe กดไลค์แชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้มาในการทำคลิปวิดีโอใหม่ๆต่อไปครับสวัสดีครับ สู้ๆครับขอบคุณครับที่รับชมงาน